One, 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 two, three, four, five, six, seven, eight.
อ้าวแจ้งรถแจ้งรถ เอาพี่น้องเลยพี่น้องครับผม ลากรถสามล้อพี่น้องครับ เอาจวดจวดจวดเอาป้ามา มาเลยมาเลยค่อยๆมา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  มาอีกมาอีกไปไปไป ทีมงานด่วนสุวรรณ รถสามล้อ ติดลมครับพี่น้อง แม่งมานี่มันติดละ ติดลมอ่ะ จะตีของ <laughs>
มาเล่นไม่กูจักตวงสิ
อย่าตีของมานี่
เออ
บังคับ
ออกแท้ละงวดนี่
ดึงออกที่ละดึงที่ผมซ่อมดึง
ออกแท้ออกแท้ออกแท้
หนีจากกันก้อนด้วย
<laughs>
บอกว่าดึงมันออกก็ดึง
เออก็บอกอยู่ต้มเอามันออกก่อน
ฝนตกครับผม <laughs> เรียบร้อย